สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเก้าอี้รับแขกนะครับของ siamtown us นะครับรายการนี้แพร่ภาพทางสถานี thai tv แล้วก็ทางเว็บไซต์ แล้วก็ Facebook ของ siamtown us นะครับวันนี้รายการตอนนี้เรามีแขกรับเชิญเป็นคนรุ่นใหม่นะครับเป็นเด็กไทยที่เติบโตในนครลอสแอนเจลิสนี่เองนะครับน้องเขามีชื่อว่าน้องเมวิสาโพโตครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ที่ชวนน้องเมวิสามาพูดคุยในรายการวันนี้ก็เพราะว่าตอนนี้น้องเขาทำงานอยู่กับศูนย์ส่งเสริมชาวไทยนะครับ ศูนย์ส่งเสริมชาวไทยนี่คนผู้ชมซึ่งอยู่ในนครลอสแอนเจลิสนี่ก็คงจะรู้จักกันดีละ
ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะว่ามีผลงานเยอะแยะมากมาย แต่ว่าคุณผู้ชมที่อยู่ต่างรัฐนะครับอาจจะยังไม่รู้จักให้น้องเมวิสาพูดถึงศูนย์ส่งเสริมชาวไทยนิดนึงว่า
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงนะคะ
ครับ
ก็คือศูนย์ส่งเสริมชาวไทยนะคะก่อตั้ง ไม่ต่ำกว่า 20 ปีที่แล้วนะคะก็คือ
ครับ
เราช่วยคนไทยที่ส่วนมากที่มีปัญหา อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคนไทยเป็น low income แล้วก็มี assistance on housing
ครับ อือฮึ
มีsenior housing ถ้าเกิดว่าอายุมากกว่า 65 แล้วก็เป็นคนแก่ไม่มีที่อยู่
อือฮึ
ไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีเงินที่จะซื้อบ้าน แล้วก็มี housing ให้สำหรับ Palm Village Senior Housing นะคะ
ครับ
เราก็เรามี marketplace ที่ในไทยทาวน์นี้
อือฮึ ครับ
เรา schedule ที่จะเปิดไทยทาวน์ marketplace แล้วก็เราก็จะมี food court ให้คนไทยได้มีโอกาสได้เปิดร้านอาหารได้รายได้เพิ่มค่ะ
ครับ ครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของการช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นแรงงานที่อาจจะถูก
แรงงานที่ถูกค้าใช่มนุษย์ที่ถูกค้าที่ไม่นานนี้จากฮาวายแล้วก็ช่วยให้ช่วยขอให้วีซ่า
ครับ ครับ
legal status ให้เขาเป็น
อือฮึ
citizen ให้เขาพาครอบครัวมาอยู่ที่นี่
ครับ ครับผม
ค่ะหนูก็ได้
เรียกได้ว่าเป็นองค์กรที่เปิดขึ้นมานี่ช่วยเหลือคนไทยในทุกรูปแบบนั่นแหละนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใครที่มีปัญหา ต้องการที่จะปรึกษาเรื่องกฎหมายเนี่ยลองโทรไปได้เลยไม่ผิดหวังนะฮะช่วยไม่ได้ก็สามารถที่จะ
ใช่ค่ะ
ส่งต่อไปให้หน่วยงานที่เขาช่วยเหลือได้ตลอดนะฮะแต่ว่าตอนนี้ที่น้องมาคุยนะฮะน้องเมวิสามาคุยเป็นเพราะว่าภารกิจใหม่ล่าสุดตอนนี้ที่มีความรู้สึกว่ากำลังสำคัญมากที่สุดเลยก็คือว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ศูนย์ส่งเสริมชาวไทยเนี่ยกำลังรณรงค์ให้คนไทยที่เป็นเปลี่ยนสัญชาติเป็นคนอเมริกันแล้วเนี่ยเข้าไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ค่ะ เลือกตั้งใช่ค่ะเป็นเลือกตั้งของpresidential
ครับ
election นะคะเกี่ยวกับ
ครับ
มิตต์ รอมนีย์หรือว่า
โอบามาอือฮึ
โอบามาใช่ค่ะ
ครับผมการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับวันที่
ค่ะวันที่ 6
6พฤศจิกาหรือ November
วันที่6 พฤศจิกายน November
ครับ
6 ใช่ค่ะ
คนที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยก็จะต้องลงทะเบียนเลือกตั้งก่อน ซึ่งผมเชื่อนะครับว่าคุณผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ยที่มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือว่าเปลี่ยนสัญชาติแล้วเนี่ยก็จะลงทะเบียนแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอาจจะมี
บางคนที่ยังไม่
บางคนอือฮึ
ได้ลงทะเบียนก็ช่วยกรุณามาลงกับเรานะคะ
ครับผม
ค่ะ
การลงทะเบียนเลือกใช้สิทธิ์เลือกตั้งนี้จะต้องทำให้เสร็จภายใน
ภายในวันที่ 22 ตุลาคมนี้ค่ะเดือนนี้ค่ะก็
คือเดือนนี้นะฮะ 22 ตุลาคมนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่คุณจะมีสิทธิ์
ใช่ค่ะ
ลงทะเบียนเลือกตั้งนะครับ เล่าให้ฟังนิดนึงศูนย์ส่งเสริมชาวไทยเข้ามารณรงค์ตรงนี้เพื่ออะไร แล้วก็มี plan มี การจัดการยังไงบ้างในการรณรงค์ให้คนไทยไปลงทะเบียน
เรา ค่ะเราก็ต้องการให้ชาวไทยที่อยู่อเมริกาหรือว่าส่วนมากที่อยู่ที่อเมริกา ช่วย เราต้องการให้คนไทยได้โหวตได้
ครับ
let your voice be heard
อือฮึ
so
ครับให้เสียงของคนไทยเนี่ยเป็น
ค่ะ
ที่ได้ยินนะครับ
ค่ะ
ก็จะต้องรีบลงทะเบียนกันให้ทันภายในวันที่ 22 ตุลาคมเท่าที่ทราบทางศูนย์ส่งเสริมชาวไทยตั้งเป้าเอาไว้ว่าเราจะรณรงค์ให้ได้
ให้ได้1,000คนนะคะเราต้องการให้
1,000 คน
1,000คน
1,000 คนนี่เฉพาะในเขต County of Los Angeles เท่านั้น
ค่ะก็ถ้าเกิดว่าเป็น San Bernardino Orange County เราก็ได้ค่ะเราก็เขาแต่ว่าต้องมาติดต่อทางศูนย์ของเรา
ก็ได้เหมือนกัน ครับผม
ค่ะ
ทำไมตั้งเป้าไว้แค่1,000เดียว
เพราะว่าเราคิดว่าลอสแอนเจลิสนี่มี population ของคนไทย base
มาก
มากค่ะมากมากกว่าพัน
มากที่สุดแล้ว อือฮึ
แล้วเราคิดว่าที่ส่วนที่เป็น citizen นี่ก็มากกว่าพันอยู่แล้วเราก็
อือฮึ อือฮึ
คือ
เอาเป็นว่าตั้งตัวเลขตรงนี้เป็นตัวเลขสมเหตุสมผลไว้ก่อนเพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบว่าคนที่เปลี่ยนสัญชาติแล้วก็อาจจะมีไม่มากนักนะฮะถ้าจะเทียบกับคนไทยทั้งหมดเนี่ยส่วนหนึ่งก็ยังถือแค่ใบเขียวอยู่
ค่ะ ไม่มากนะใช่ค่ะ
หรือว่ายังไม่มีเป็น citizen อยู่
ค่ะ ยังไม่ได้เป็น citizen กันใช่ค่ะ
นะฮะเอาแค่1,000คนเท่านั้นเราจะรณรงค์กันอย่างเต็มที่เลยให้มีตัวเลข
ค่ะ
1,000คน คนที่ไป register เองทาง ออนไลน์ หรือว่าไปขอแบบฟอร์มจากไปรษณีย์นั้นเราขอบคุณแหละแต่ว่าเราไม่นับนะ
เรา
เราเฉพาะเอา
ค่ะ เราต้องลงทางศูนย์
รณรงค์ มาลงผ่านศูนย์นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ที่ไหนบ้างสามารถที่จะติดต่อทางฮะที่ไหนได้บ้างเอ่ย
ติดต่อได้ทางวัดไทยลอสแอนเจลิสนะคะเราจะอยู่ทุกวันอาทิตย์นะคะ
ครับ
ทุกวันอาทิตย์จนถึงตุลา22ค่ะ
ครับ ไปเปิดบูธอะนะ
ค่ะ เปิดบูธใช่ค่ะ
ไปเปิดบูธรับลงทะเบียนเลยที่วัดไทยลอสแอนเจลิสทุกวันอาทิตย์
ที่วัดไทยลอสแอนเจลิสทุกวันอาทิตย์ใช่ค่ะ
ไปเรื่อยๆเลยจนถึงวันที่ 22 ตุลาคม ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่คุณจะมีสิทธิ์ออกเสียงลงทะเบียนนะครับแล้วที่ไหนอีกครับ
ใช่ค่ะ ที่ไทยทาวน์นะคะ ในไทยทาวน์ก็คือสีลมมาร์เก็ตเราจะไปอยู่ตลาดสีลม
ครับ ครับใต้ Thailand Plaza นะ
ค่ะก็วันจันทร์ค่ะใต้ไทยแลนด์พลาซ่าก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะหลังประมาณหลังบ่าย5
ครับ
โมง
จนถึงทุ่ม
5 โมงจนถึง1ทุ่มใช่ค่ะ
ครับ แล้ววันเสาร์นี่6โมงถึง2ทุ่ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็
ครับ6โมงเย็นถึง2 ทุ่ม
6 โมง2ทุ่มค่ะ
สรุปแล้วก็คือเว้นวันอาทิตย์วันเดียวที่เราจะไปอยู่กันที่วัดไทยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับนอกนั้นก็อยู่กันที่ ตลาดสีลมนะครับ
ค่ะ
ต่อทุกเย็นเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็ ทุกวันเสาร์อาทิตย์นี่เราก็จะมีแล้วแต่เรานะคะ
ครับ
บางทีเราก็จะไปทางวัด
ครับ
ค่ะแล้วก็แล้วแต่บางวัดบ้างรู้สึกวันที่ใกล้จะถึงนี่ก็เป็นวัดมนนะคะ
ครับ วัดมอน
ค่ะวัดมอน Temple
<laughs> วัดมอนอยู่พาโนรามาซิตี้นะครับ
มอน ใช่ค่ะ
วันเสาร์ที่ 13 นะครับตั้งแต่เช้าเลย9โมงครึ่งจนถึงบ่าย2โมงก็จะไปตั้งบูธกันอยู่ที่วัดมอนนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ได้ได้
ค่ะแต่ว่ารู้สึกก่อนวัดมอนแล้วก็ไปวัดธรรมกาย
วัดธรรมกาย
ค่ะวัดธรรมกายวันที่6 ใช่ค่ะ
วันที่ 6ครับก็ตั้งแต่เช้า9โมงเช้าจนถึง3โมงเย็นนะฮะแต่ที่แน่ๆก็คือไปที่วัดไทยนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะวัดไทยทุกวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์เลยทุกวันอาทิตย์เลย
ทุกวันอาทิตย์ค่ะเราจะเปิดบูธอยู่ที่นั่นค่ะ
ครับผมทุกวันอาทิตย์เลยแล้วก็ที่สีลมนี่ทุกเย็น
ค่ะ
นะครับทุกเย็นเลยตั้งแต่เช้าไอ้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยทุกเย็นนะครับตั้งแต่ 5โมงเย็นจน
ใช่ ค่ะแต่วันศุกร์5 โมงเย็นถึง1 ทุ่มค่ะเราก็จะอยู่ตรงนั้นค่ะ
ถึงทุ่มหนึ่ง ครับผมอีกประเด็นหนึ่งที่เรามีความรู้สึกว่าการเลือกตั้งปีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะคึกคักเพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกเลยในประวัติศาสตร์
ใช่ค่ะที่คนไทยนี่ได้ฟอร์มregistration
ที่คนไทย
form เป็น voters registration form เป็นภาษาไทย
ครับ เป็นภาษาไทย
ใช่ค่ะก็คือจะมีเป็นภาษาไทย
ครับ
ได้ช่วยให้คนไทยได้อ่านออกแล้วก็ได้
นี่ ครับอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะนี่ก็คือเป็นตัวอย่างแบบฟอร์มส่วนหนึ่งของตัวอย่างนะฮะ
ใช่ ค่ะ
จะเห็นว่าจะมีภาษาไทยกำกับอยู่ด้วยทุกช่องเลย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับก็ง่ายขึ้นสำหรับ
ใช่ค่ะง่ายขึ้นสำหรับคนไทยที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้หรือว่ามีปัญหาใช่ค่ะ
ไม่ค่อยคล่อง ครับผม ก็สามารถที่จะนี่ได้
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะแบบฟอร์มเลือกตั้งแต่รวมถึงเอกสารทุกอย่างเลยที่ใช้ในการเลือกตั้ง
ค่ะ
เช่นเท่าที่ผมทราบมาก็อย่างเช่นพวกคู่มือประกอบการเลือกตั้ง
คู่มือใช่ค่ะ ที่เป็น pamphlet
อ่าฮะ
ใช่ค่ะช่วย step by step ว่าให้ fill out ยังไง
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะขอเข้ามาศึกษาก่อนล่วงหน้าก่อนจะถึงวันเลือกตั้งได้
ได้ค่ะใช่ โทรมาหาทางออฟฟิศเราได้เลยค่ะถ้าเกิดว่ามีปัญหา
ครับ ครับผมหรือไป
ใช่ค่ะ
บริเวณที่น้องเขาเปิดบูธนะฮะอย่างที่
ค่ะบริเวณที่เปิด
อย่างเอาวัดไทยสีลมมาร์เก็ต
ค่ะอย่างวัดชัยแล้วก็สีลม ใช่ค่ะ
ไปแล้วก็ไปขอเลยบอกว่าอยากจะขอเอกสารก่อนใช่ไหมฮะน้องเขาก็จะ
ใช่ค่ะ
เรามีอยู่กับมือไหม
เรามีอยู่ใช่ค่ะเรามีอยู่ค่ะที่ออฟฟิศก็มีแล้วก็หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่สะดวกที่จะมาวัดไทยหรือว่าสีลมก็โทรมาที่ทางออฟฟิศก่อนแล้วเราก็จะ
มีอยู่เลยนะฮะ ครับ
บอกให้ฟังว่าสเก็ตเราอยู่เป็นยังไงบ้างแล้วเราจะไปวัดที่ไหนที่อาจจะสะดวกแล้วก็ใกล้
จะไปที่ไหนบ้าง
ที่บ้านของคุณค่ะ
ครับผม ก็ย้ำนะครับศูนย์ส่งเสริมชาวไทยนี่เดี๋ยวผมบอกเบอร์โทรศัพท์นิดนึงตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับถ้าจะโทรมาถามอย่างที่น้องเขาบอกก็คือเบอร์นี้นะ
ค่ะ
เบอร์ 323-468-2555 จำง่ายนะฮะ 468-2555
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่คนไทยรับสายไหม
มีค่ะ
มีนะฮะถ้าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ไม่ต้องห่วงนะฮะศูนย์ส่งเสริมชาวไทยนี่เป็นศูนย์คนไทย
มีค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ส่วนของคนไทยใช่ค่ะ
ศูนย์ของคนไทยนะฮะมีคนไทยรับโทรศัพท์ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
สอบถามรายละเอียดได้นะครับไม่ใช่เฉพาะเรียนนิดนึงว่าไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการลงทะเบียนเลือกตั้งเท่านั้นนะฮะแต่
ค่ะแต่ว่าทุกอย่างคือแทบจะทุกอย่างค่ะเราช่วยหมด
ทุกอย่าง มีปัญหาอะไรถามได้เลยนะครับก็ไปคุยกับน้องเขาได้
มีปัญหา ค่ะ ค่ะ
ทำไม คนไทยที่อยู่ในนครลอสแอนเจลิสถึงควรที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในระบบการเมืองเข้าไปมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งสหรัฐในสายตาของเด็กไทยรุ่นใหม่อย่างน้องเมวิสาคิดว่าเพราะอะไร
ที่คิดว่าคนไทยควรที่จะโหวตเพราะว่ารู้สึกว่าคนไทยในลอสแอนเจลิสหรือว่าในอเมริกานี่ไม่ค่อยจะมี ไม่ค่อยจะมีความคิดเห็นอยู่ใน
อือฮึ
community เราคือต้องการอยากจะไม่ค่อยค่ะไม่ค่อยส่งเสียงไม่ค่อยออกมาlike
ไม่ค่อยส่งเสียงเนาะ ครับ
communicate or like voice be heard yes
ออกมาส่งเสียงเรียกร้อง
ใช่เรียกร้อง
แสดงความเห็น
แสดงความเห็น
อือฮึ
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะให้มีอย่างนี้มากขึ้น
อยากให้มีอย่างนี้มากขึ้นใช่ค่ะ
แล้ว ผลที่เราจะได้รับสมมุติว่า เรามีพลังขึ้นมาแล้วเราลงทะเบียนคนไทย1,000 คนอย่างที่ทางศูนย์ส่งเสริมตั้งเป้าเอาไว้เนี่ยอยู่ในมือแล้วมีตัวเลขคนที่จะใช้สิทธิ์ มันจะนำมาซึ่งอะไรเป็นข้อดีผลดีอะไรกับชุมชนไทยเราบ้างครับ
อาจจะถ้าเกิดว่าคนไทยได้มาเลือกตั้งนะคะก็อาจจะ ได้ให้คนไทยได้ connect กับpublic policy พวก
นักการเมือง
นักการเมืองใช่ค่ะ <laughs> นักการเมืองภาษาไทยไม่ค่อยคล่อง
ได้ได้พูดภาษาอังกฤษไปเลยลูกอ่าฮะ
<laughs> ค่ะ ค่ะก็ พูดกับนักการเมืองที่ คิดว่า share the same opinions, basically just share the same public policy, the same anything that you share the same, whether it be gun control, education, health,
อือฮึ อือ ฮึ อือ ฮึ อือฮึ อือฮึ อือฮึ
anything
ครับ
you choose. So
แล้วก็สนับสนุนคนนั้น
สนับสนุนใช
คือ่ที่น้องเขาบอกก็คือว่าถ้าเรามีความรู้สึกว่าสนใจนักการเมืองคนไหนคนใดคนหนึ่งที่เขามีนโยบายหรือว่ามีแนวความคิดเหมือนเรานะฮะอย่างเช่นเรื่องของการควบคุมอาวุธปืนหรือว่าเรื่องการศึกษาเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ในฐานะคนที่มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งเนี่ยก็สามารถสนับสนุนนักการเมืองคนนั้น
ใช่ค่ะ สนับสนุนนะค่ะ
ให้ได้รับการเลือกตั้งเข้าไปอยู่ในสภาแล้วก็อาจจะมีส่วนในเรื่องของการผลักดันกฎหมายที่เราเป็นห่วงเป็นใยนะ
ใช่ค่ะ
หรือถ้าพี่จะขออนุญาตแสดงความเห็นด้วยนะ
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าเราจะมองให้พ้นชุมชนไทยของเราออกไปที่นี่อ่ะพูดถึงชุมชนไทยก่อนก็แล้วกันถ้าเราสนับสนุนอย่างยกตัวอย่างนะฮะอย่างเช่นการเลือกตั้ง
ชิมไป
นายกเทศมนตรี
ค่ะ
ของนครลอสแอนเจลิสซึ่งก็มีผู้สมัครตัวเด่นๆอยู่หลายคนหลายๆคนเนี่ยเป็นคนที่เป็นเพื่อนกับเราอะนะครับไม่ขอยก
นะคะ ใช่ค่ะ
ชื่อนะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเชียร์เอาเป็นว่ามีหลายๆคนที่เป็นเพื่อนกับเราสามารถสนับสนุนไทยทาวสามารถสนับสนุนกิจกรรมของชุมชนไทยได้เนี่ยเขากำลังเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีอยู่
ชื่อ ค่ะ อ่าสนับสนุน ใช่ค่ะ ใช
เราก็สามารถที่จะไปลงคะแนนสนับสนุน
่ สนับสนุนคนคนนั้นค่ะใช่
ใช่ไหม แล้วถ้าเขาได้เป็นนายกขึ้นมาจริงๆเนี่ยเขาก็
ใช่รับสนับสนุนไทยทาวใช
สนับสนุนไทยทาวน์ ชุมชนไทย่ต่อนี่เป็นระดับท้องถิ่นแต่ถ้าจะมองให้พ้นระดับชุมชนไทยออกไปก็ระดับประเทศเลยสมมุตินะครับเราเลือกใครเข้าไปทำงานอยู่ในรัฐสภานะครับเป็นสสข่องตัวแทนของแคลิฟอร์เนียเข้าไปทำงานอยู่ในคอนเกรสอาจจะผ่านกฎหมายที่
ใช่ ใช ค่ะ
มีผลดีหรือว่า เอื้อเฟื้อประโยชน์กับคนไทยประเทศไทยนะครับในเรื่องของการค้าในเรื่องของการเปิดเสรีอะไรต่างๆเหล่านั้นนั่นก็เป็นคือระดับใหญ่ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นนี่อย่าคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
คนไทยตัวเล็กๆอยู่ในอเมริกาไม่มีส่วนไม่มีเสียงอะไรเป็นไปไม่ได้นะเราจะต้อง
ไม่มีเสียงใช่ เป็นไปไม่ได้ ใช่
ผนึกกำลังแล้วก็ทำงานร่วมกันนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะหมดเวลาในวันนี้ลองมาคุยกับเด็กไทยคนนี้ นิดนึงนะฮะน้องเมวิสานี่ เกิดเมืองไทยหรือเกิดที่นี่ลูก
เกิดเมืองไทยค่ะแต่ว่ามาที่นี่ประมาณค่ะก็ประมาณ 9 ขวบเรียนอยู่ที่ Fullerton ค่ะตอนนี้ก็
เกิดเมืองไทย มาโตที่นี่ เรียนอยู่ อ๋อ Cal State Fullerton
มาค่ะก็มาเรียน
ครับผม
เรียนอยู่ที่นี่แล้วก็มาทำงานฝึกงาน
เรียนอะไรลูก
เรียนเป็น sociology
เป็น ทำงาน
เป็น public service ค่ะ public service
public service นะครับแล้วก็เป็นเด็กไทยรุ่นใหม่อีกคนหนึ่งที่เข้ามาฝึกงานกับองค์กรของคนไทยเรานะครับก็คือศูนย์ส่งเสริมชาวไทยทำไมถึงเลือกมาทำงานกับศูนย์นี้ลูก
ค่ะ ค่ะก็ส่งคือ I fell in love with the Thai community.
อือฮึ อือฮึ
I grew up in the Thai community. คือ เลือกที่เพราะว่าเห็นว่า ศูนย์ส่งเสริมชาวไทยนี่เป็นศูนย์องค์กรเดียวที่ช่วยคนไทยจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มีศูนย์นี้หนูก็คงไม่ได้รู้จักคนไทย
อืม
<laughs> คนไทยมากมายที่ต้องการความช่วยเหลือแล้วก็ไม่คิดว่า
ใช่
คนไทย คนไทยที่อยู่ที่นี่ they're struggling.
ครับ
I never knew that there's a lot
นี่ก็ ครับผม
that
นี่ก็คือที่น้องก็บอกก็คือว่าเลือกมาทำงานกับศูนย์ส่งเสริมชาวไทยเพราะว่าทำให้เธอรู้จักกับชุมชนไทยรู้ว่าคนไทยเนี่ยยังมีความเดือดร้อนอยู่นะฮะด้วยความที่เธออยากจะทำงานรับใช้ชุมชนช่วยเหลือชุมชนเนี่ยก็เลยมาทำงานที่นี่นี่อยากจะที่ชวนน้องเข้ามาคุยนี่ก็เพราะว่าอยากจะให้เห็นเทรนด์หรือว่ากระแสที่ความเป็นไปในชุมชนไทยนะฮะเด็กรุ่นใหม่นะครับที่เกิดหรือว่าโตที่อเมริกาเนี่ยกำลังจะเข้ามา มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะอย่างน้องเมวิสาโพโตนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีตัวอย่างหนึ่งเข้ามาช่วยกันชวนเพื่อนๆเข้ามาพัฒนาชุมชนไทยเราเยอะๆนะครับ
ใช่ค่ะค่ะ
วันนี้เวลาของรายการเก้าอี้รับแขกหมดลงแล้วนะครับขอบคุณน้องเมวิสาโพโตขอบคุณศูนย์ส่งเสริมชาวไทยแล้วก็อย่าลืมนะครับ ไปลงทะเบียนเลือกตั้งถ้ามีปัญหาโทรไปหาน้องเขาที่ศูนย์ส่งเสริมชาวไทยเบอร์ 3234682555 เวลาหมดลงแล้วนะครับผมกับน้องเมวิสาลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ